เอาแคบหมูมาขายด้วยเอามา ฮะ ยังเหรอ โอ้ยหนัวเบิกพะนะ เดี๋ยวบอกบอสบิ๊กให้เบิกแล้วเบิก แม่อาจารย์สั่งขอเบิกไง มีครับแคบหมูอยู่ที่หน้างานมีเรื่องพรุ่งนี้ จริงๆมีแล้วแหละวันนี้ก็เอามาอยู่ใครอยากได้มาซื้อได้เลยนะครับ โอ้แสดงว่าเจิมมาอย่างดีเลยมีห้อยเจิมพร้อมด้วยนี่ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับพอดีร้อยตีกองอาจารย์มือกอง คอยร้อยตีกอง ร้อยตีกองเพิ่นอยากเล่นนะดื้อนะ เฮ้ เนี่ยพี่พรไม่แหนมันหายไปไหนหมด
ฮะ
ไม่แหนมันหายไปไหนหมดถ้าไม่ได้ใช้พีซีอ่ะ ไม่น้อยซ้ำหำเจ้ามันหายไปสิ
บ่เขาบ่ใส่มันเป็นไม้ไฟฟ้า มันดังกว่าดิเขาเอาออกไป
โอ้ยอันนี้มันแห้งดัง อันนี้แห้งดังว่าดีเนี่ยมันด้านเมีย
อ๋อมันคือผู้ปรับไปซื้อดอก
โอ้
เขาใส่กันมา
ย
นั่นจุนั่นน่ะจุนั่น
เดี๋ยวอะไรแต่มือนี่ก็ดังอยู่สวกสวกอยู่
คือผู้ปรับไปซื้อดอกแต่พอยังเฮ็ดออกดีอย่าง
โอ้เดี๋ยว
คอยเอาออกหมด
อาจารย์แสดงว่าอาจารย์สันปั๊บพอดีมาดิ
คอยเอาออกหมดละ ไปกินเป็นไม้ไฟฟ้าออกหมด
แสดงว่าอาจารย์จับปั๊บพอดีมาดิ
แม่นอาจารย์ปรับบ่ดิ
โอ้ ใส่ว่าอาจารย์สันวะ สวัสดีทุกคนนะครับ อ๋อ นี่มีหลายคน ถามอยู่ว่า อยู่ใกล้ๆ ปลาดุกนี่เองแมนอันนี้แยกกุดลาดถ้ากุดปลาดุกเรายับไปอีกใช่ไหมพี่พรน่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละกุดปลาดุกอยู่ใกล้ๆนี่เราเสื้อโกงอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ อาจารย์มือกลองพลจีตกงานดิ พูดอาจารย์มือกลองคอยร้อยจีกลองเพิ่น ไปดื้อเด้คอยอยากตีกลองเพิ่นน่ะนะ <laughs> ไม่มีหลายคนก็ถาม ว่าข่อยเป็นมือกลองบอนะ ไม่ได้เป็น แต่ก็ตีพอได้ ตีแบบมาลองปังแมงเมื่อกี้นี่แหละบ่ได้ตีไปตูไปตะได้ตีไปลักแป๊กไปเห็นละ ฟ้าเสียงมันขี่รถเร็วเถอะวะ ตีเป็นกับตีได้มันคนละอย่างเลย ตีเป็นคือเป็นนะพกก็ปลอกปอกแป๊กนี่แหละแต่ถ้าตีได้คือต้องตีเป็นเพลง ถ้าตีได้คือต้องตีเป็นเพลงก็จบเพลงอันนั้นเขาเรียกว่าตีเป็น ถ้าตีได้นี่ก็ ต้องแต่งเขาเรียกตีได้ แต่ถ้าตีเป็นก็คือต้องเป็นเพลงแล้วก็จบ ในเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตีได้ตีเป็นอะไรอย่างเงี้ย ต่างกันอยู่นะ ครับตอนนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานีแยกกุดลาด นะครับตอนนี้อยู่แยกกุดลาด คอยไม่ได้ตีกลองวะเนี่ย ที่ทิ้งไม้กลองแล้วไม่ได้ตีเนี่ย ร่วมๆนะครับจากปี56ผมเลิกนะครับ ผมเลิกตีกลองตั้งแต่ปี56นะ จนถึงตอนเนี้ยก็ไม่ได้ตีเลย ก็ไม่ได้ตีนะ ครับไม่ได้ตีกลอง แบบตีแบบเป็นวงเป็นอย่างสินะคือไม่ได้ตีไม่ได้จับ พรุ่งนี้แสดงที่ไหนพรุ่งนี้แสดงอยู่ตรงนี้เลย เป็นได้ทุกอย่าง งานวันนี้ใช่ไหมครับพี่หนุ่มพรุ่งนี้จ้ะวันนี้แค่ซ้อม ตั้งเครื่องแล้วก็ซ้อมพรุ่งนี้เล่น พรุ่งนี้เล่นนะครับไม่ใช่วันนี้นะพรุ่งนี้เล่น นะครับพรุ่งนี้เล่นวันนี้แค่ซ้อมแล้วก็จะตั้งฉากแสงสีใส่ นู่นนี่นั่นใหม่เฉยๆแต่พรุ่งนี้เล่น นะครับพรุ่งนี้เล่น วันนี้แค่ ตั้งเทสเฉยๆสวัสดีค่ะทั้งหมดสวัสดีครับ อากาศกำลังพอดีเย็น จานท่อมสามจอนบ่ใส่กับท่อมสีหรือว่าตั้งเฮ็ดเองสิบ่
ค่ำเอา
ค่ำแล้วนี่
โอ้อัน ตัวท่อม12 นิ้วน่ะมันขันได้บ่เนี่ยครับก็เลยขับไปแต่มันสิหมุนไปเรื่อยนะ
โอ้ จีไหลกันบ่
แม่น
ว่าอยู่คือเอายันไว้วะโอ้ตั้งไว้ไว้ยังสีเล่นบ่นี่ มันหลุยกันบ่ สวัสดีครับน้อง FC จากกทมโอเคพี่หนุ่มขอบคุณมากครับผมพรุ่งนี้มาพบกันเด้อ พรุ่งนี้เรามีนัดกันอยู่ตรงนี้นะ มื้ออื่นมีนัดกันอยู่หมู่นี้เด้อพี่น้องเด้อใครที่มาดูก็อย่ามาช้าเพราะว่า เราอาจจะเริ่มเล่นค่อนข้างที่จะเร็วอยู่ บ่ได้ซ่านะครับพี่น้องอาจจะประมาณสัก2 ทุ่มหรือทุ่มกว่านี่ นะก็อาจจะเล่นเลยอาจจะไม่ได้ร้อง ครับไม่ได้แบบรอให้คนมาเยอะอะไรอย่างนี้นะคือเราอาจจะเล่นแบบค่อนข้างที่จะเร็วอยู่ นะ ไม่ใช่ละ ฮะใช่เด่นลงๆสินะคนคือสีหลายครับ แต่บ่ต้องอ้อมนะถ้าท่านบ่อ้อมก็อีกแล้วบัดนี้
เอาให้ คือหมด
เมื่อนี่เขาเล่นอยู่ขอนแก่นน่ะถ้าเดินยังไงก็เต็มเนี่ยเพราะคนกลับหลายได้มื้อน่ะ
ตัวคนแน่นเลยมือ
มันเข้าบ่ได้ มันเข้าบ่ได้เขาต้องเมื่อแล้วบัดทีนี้ เขาเดี๋ยวเขาก็คือสิบ่ค่อยได้ตีเนาะเนาะ
แม่นครับ เจอกับรุดกับทอทิม
<laughs> เอาเลยครับท่อมบ่ ปกติเขาโดยมาเขาอยู่ในรถแห่ส่วนใหญ่ล่ะก็ตีแต่ของไฟฟ้าส่วนใหญ่เนาะ ว่าพอเตียนเจอสาวอะไรสุดไอ้สังเกต
ร้านค้าทั้งไหน
ที่แชร์บ่ว่าเนาะ
ร้านค้าเป็นร้านค้า
ร้านค้านี่ย่างไปเลยไปเขียวไปน้อยนึงไปซื้อหยัง
ว่าจะไปซื้อ
น้ำเปล่าบ่ น้ำมีฟองบ่สปอนเซอร์ มีแต่เป๊ปซี่กินอยู่บ่ เป๊ปซี่เปิดวิญญาณรถไอ้ขวดใหญ่2 ขวดน่ะเปิดเลย
แนวมาเพื่อนได้ครับแป๊บซี่นะ
น้ำแข็งมี น้ำแข็งก็มี แก้ว มีทุกเบอร์ปะวะ ถ้าบ่มีก็ไปยังขวดปากลายนี่ปาดโลดนั่น
ให้อายกินให้อยู่บ่
<laughs> เปิดเอาเลยวิญญาณรถไอ้นี่เปิดเอาเลยพวกขวดใหญ่2 ขวดน่ะเปิดโลด น้ำแข็งก็มีจัดการโลด <laughs> ว่าเห็นเจ้าตีไอ้ไม่เห็นเนาะแต่ว่าคนติดตีของไฟฟ้าข้างหน้าเนาะ พอย่าเขาก็ตีไรซ้ำปุ๊บกะบางเทื่อเขามันกะบ่ออกเนาะยังตีแหง ยืนมิกอยู่เหมือนเนาะ
มันติดตีคอยน้ำกองไฟฟ้า
แม่นพอมันซ้ำมันกับมันก็ออกเนาะแต่ว่าตีไรปุ๊บนี่ก็มันก็สิเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอยู่ โอ้ยไอรอนครอบร่างนี่ไอ้ใส่นี่ฮักเคิงนึงเลยมา ฮักเคิงเลยล่ะ ใส่ออกงานทุกมือเนาะ ผ้าเคิงเลยหักพวกเลย
แป้นมันหักเลยบ่
แป้นหักเคิงเลย มันเกี่ยวเลยไง
ครับ
เสียเรียนทุกมือเนาะ โอ้ได้ หลายอายุเลยจุ3 ปี ปล่อยมาเปลี่ยนเป็นอันนี้ GW ทั้งสอง ที่แรกว่าสิซื้ออันเอียงก็ FX ก็เลยว่าไปล่องมึงแล้วมันก็บ่ได้ต่างกันนี่เลยบ่เอา
คิวมันต่างกันเลยกับตัวนี้กับตี มันหนัก
หมายถึงว่าไอรอนนี่บ่ไอรอนกับ W มันต่างกันบ่มันก็ต่างแหละ W เขาค่อนข้างที่จะเลือกค่อนข้างที่จะได้ feel ว่า เบาหรือหนักก็ได้เนาะมันก็แค่ขยับนิดๆหน่อยๆถ้าไอรอนก็สิอีก feel หนึ่งโดยมากที่ค่อนข้างเบากับเพื่อนคล้ายๆกัน
ครับ
คล้ายกันอยู่ แล้วขั้นใจของไฟฟ้าดูใส่นี่ละจังวงเมย สู้ๆเด้อทีมงานทุกคนขอบคุณครับยังอยู่ด้วยกันนะครับตอนนี้เรารอน้องๆศิลปินมา เห็นบ่ล่ะจาน โอเคอินโหลดเดอร์นี่เอ็มร้อยนะมีตัวยืนหันนั่นช่วยด้วย แก้วอยู่หน้ารถแต่มีแล้วบอลสองใบบนน่ะแก้วกาแฟแก้วอย่างเงี้ยล่างเอารถน้ำอยู่หลังรถนั่น น้ำเปล่าอยู่หลังรถใส่รถ
เฮ้ยเป็นปันนันนะแบงกันเท่าเด็กกีตา
<laughs> สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนด้วย